ศึกมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญ วันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 เวทีมวยรังสิต จังหวัดปทุมธานี ถ่ายทอดสดทางทรู 24 เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาในช่วงแรก และช่วงที่ 2 รับชมได้ทางแอป Fly TV เวลา 20 นาฬิกา 20 นาทีเป็นต้นไป มวยคู่ที่ 1 เพชรอะตอมเกียรติจำรูน พิกัด 100 ปอนด์มา 100.1 ลด 0.1 ต่อน้ำหนักให้เพชรหลวงพอหลักบุญ 1 ปอนด์ เพชรหลวงมา 101.7 ลด 0.7 เพชรอะตอมอายุ 14 ปีจากศรีสะเกษสูง 161 เซน เป็นมวยเข่าฟอร์มสด เดินเปิดเกมสู้ดี กล้าแลกกล้าลุย แข็งแกร่ง แข็งแรง ซ้อมเกียรติจำรูนสระบุรี ชกมวยมา 24 ครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยก 2 เทียนทองแดงรถดีมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เมื่อ 13 มกราคม 2569 ส่วนเพชรหลวงอายุ 14 ปีจากอุบลราชธานี สูง 165 เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือ เข่าในเหนียวสู้ มีศอกขวาดักฟัน อันตราย ครบเครื่อง สูงลอยกว่า ซ้อมเออุบล อุบลราชธานี ชกมวยมา 30 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนเทียนทองแดงรถดีมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 เมื่อ 16 ธันวาคม 2568 มวยคู่นี้เพชรอะตอมต่อน้ำหนักให้เพชรหลวง 1 ปอนด์ต่อตัวอีกต่างหาก แต่ก็ยังมองว่าเพชรอะตอมดุดันขยันกว่า ชอบเพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับ สมาชิก
คู่ที่ 2 เกรียนดาว จอเมืองศรี พิกัด 105 ปอนด์มา 106.7 ปอนด์ลด 1.7 ปอนด์พบกับยอดนักรบสิทธิ์สารวัตรหนึ่งพิกัด 105 ปอนด์มาพอดี เกรียนดาวอายุ 20 ปีจากสมุทรปราการ สูง 170 เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือ ตั้งรับดักเตะดักโต้ ในมีขวางแทงสู้ สูงลอยกว่า ซ้อมจอเมืองศรีนครปฐม ชกมวยมา 40 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรอ่างเปาสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมา ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 เมื่อ 1 มกราคม 2569 ส่วนยอดนักรบอายุ 17 ปีจากกาฬสินธุ์สูง 165 เซน เป็นมวยฝีมือ อาวุธครบเครื่องหลากหลายคล้ายกัน ซ้อมสิทธิ์สารวัตรหนึ่งกาฬสินธุ์ชกมวยมา 40 ครั้ง ล่าสุดแพ้น็อกยก 4 คุณพันล้าน เพชรพรหมคุณมวยไทย มาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ช่วงที่ 2 เมื่อ 15 กรกฎาคม 2568 มวยคู่นี้ฝีมือมวยใกล้เคียงกันสูสีมาก แต่ออกชอบทางนักมวยโซเชียล เกรียนดาวจอเมืองศรี สูงยาวกว่า ถ้าไม่หนีถอยมาก ดูดีกว่า ชอบเกรียนดาวครับ
คู่ที่ 3 กรังปรีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลพิกัด 103 ปอนด์มาพอดี พบกับคุณพันล้านเพชรพรหมคุณมวยไทย พิกัด 103 ปอนด์มา 104 ปอนด์ลด 1 ปอนด์ กรังปรีน้อยอายุ 15 ปีจากกาฬสินธุ์สูง 165 เซน เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม ล็อกรัดตีเหนียว ดุดัน ปลายแข็งแกร่ง ซ้อมหนึ่งชัยวัฒน์อุบลราชธานี ชกมวยมา 50 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนเขาตะเวทาวอินทาวยิมส์มา ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อ 6 มกราคม 2569 ส่วนคุณพันล้านหรือสิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิม อายุ 18 ปีจากสุรินทร์สูง 164 เซน เป็นมวยฝีมือเชิงคล่อง หลักเหลี่ยมดี ครบเครื่อง การผ่านมวยดีกว่า แต่ฟอร์มแย่แพ้มาตลอด ชกมวยมา 50 ครั้ง ล่าสุดในเมืองกรุงแพ้น็อกยก 2 ขวัญใจเกียรติชัยยุทธมา ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เมื่อ 12 สิงหาคม 2568 มวยคู่นี้ชอบกรังปรีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลร่างกายดีกว่า สูงลอยกว่า ปลายปลายหน้าเบียดเข่าเอาชนะไปได้ ชอบกรังปรีน้อยครับ
คู่เอกเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรพิกัด 129 ปอนด์มาพอดีพิกัด พบกับรุ่งนิรันดร์อวังเห็นพิกัด 129 ปอนด์มาพอดี เพชรน้ำเอกอายุ 18 ปีจากปทุมธานี สูง 182 เซนเป็นมวยฝีมือมวยขวาครบเครื่อง อาวุธหลากหลายนอกในมีทุกอย่าง ร่างกายดีหนุ่มสดสอมสิทธิ์เจริญทรัพย์ปทุมธานี ชกมวยมา 100 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลมา ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 เมื่อ 15 มกราคม 2569 ส่วนรุ่งนิรันดร์หรือ 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงเดิม อายุ 23 ปีจากศรีสะเกษสูง 173 เซนเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่อง หมัดศอกอันตราย เชิงตั้งรับเข่าในมีขวางแทงสู้ ซ้อมปอพินพัฒน์กรุงเทพชกมวยมา 100 ครั้ง ล่าสุดแจ้งเกิดเอาชนะน็อกยกหนึ่งสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองมาที่ศึกเพชรยินดี เมื่อ 1 มกราคม 2569 มวยคู่นี้ชอบมวยรุ่นน้องสูงยาวกว่า ฝีมือพอกัน ชอบเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรครับ ความเชื่อถือดีกว่า สมาชิกเข้าตัวถูกแต่ตัวบังทุนครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่ที่ 1 ชอบเพชรอะตอมเกียรติจำรูนแข็งแกร่งกว่าเดินสู้ดีครับ คู่ที่ 2 ชอบเกรียนดาวจอเมืองสีไม่ถอยมากดูดีกว่าครับ คู่ที่ 3 ชอบกรังปีน้อยสิทธิ์ออดพิบูลสูงยาวกว่าแข็งแกร่งกว่าครับ คู่เอกชอบเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตร หนุ่มสดร่างกายดีสูงยาวกว่าสู้ได้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวัสดีครับ